นี่คือช่วงเวลาที่แฟนแบดมินตันไทยต้องใจสั่น เมย์ รัชนก อินทนนท์ผู้ครองอันดับ 9 ของโลกได้แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจโดยเอาชนะคู่ต่อสู้จากไชนีสไทเปอย่างสบายดายและทะยานเข้าสู่รอบ 2 ในรายการแบดมินตันคุมาโมโตะมาสเตอร์สขณะที่อิคคิว พณิชพลก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้อย่างสุดมันเช่นกันแต่ที่น่าสนใจคือผลงานของนักกีฬาไทยคนอื่นๆ ที่อาจทำให้ใครหลายคนคิดถึงความท้าทายในการแข่งขันระดับโลกอยากรู้ว่าพวกเขาจะก้าวต่อไปอย่างไรหรือไม่มาดูรายละเอียดกันเถอะ การแข่งขันแบดมินตันระดับ World Tour Super 500 ชื่อว่าคุมาโมโตะมาสเตอร์สเจแปน 2025 คุมาโมโตะมาสเตอร์สเจแปน 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น มีเงินรางวัลรวมสูงถึง 475,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 15,437,500 บาทนั้น ได้เริ่มต้นรอบแรกในช่วงบ่ายของวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 และเป็นโอกาสสำคัญสำหรับนักกีฬาไทย ในการพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับนานาชาติ โดยสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่ม ติดตามกีฬาแบดมินตัน ควรรู้ว่าอันดับโลกเหล่านี้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของผู้เล่นจากผลงานก่อนหน้านี้ และการแข่งขันแบบนี้มักเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพราะทุกแต้มสำคัญมากเช่นเดียวกับการประลองยุทธในเรื่องราวของพระเอกกับตัวร้ายแต่ในที่นี้คือผู้เล่นชั้นนำที่ต้องใช้ความอดทนและเทคนิคสูง ในประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ รัชนกอินทนนท์ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 3 ของรายการนี้ และครองอันดับโลกที่ 9 ได้เปิดฉากอย่างสวยงาม ด้วยการเอาชนะยี่เอ็นเซียจากไชนีสไทเปผู้ซึ่งอยู่ที่อันดับโลก 98 ไปแบบราบคาบด้วยคะแนน 2-0 เซตสกอร์ 21-9 และ 21-8 ทำให้เธอผ่านเข้าสู่รอบ 2 ได้อย่างมั่นใจ และต่อไปจะต้องเผชิญหน้ากับจางไบเหวินจากสหรัฐอเมริกาผู้ครองอันดับโลก 25 ซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่น่าตื่นเต้น เพราะการเจอกับผู้เล่นจากต่างชาติแบบนี้มักนำเสนอสไตล์การเล่นที่แตกต่าง เช่นเทคนิคสวิงที่รวดเร็วหรือการ ใช้ความแข็งแกร่งทางกายภาพที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมชาติ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจคิดต่างออกไป เหตุใดนักกีฬาไทยอย่าง พิงค์ พิชามน โอภาสนิพัฒน์ผู้ครองอันดับโลก 36 จึงต้องพ่ายแพ้ให้กับโนโซมิโอกุฮาระจากญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ที่อันดับโลก 32 อย่างน่าเสียดายด้วยคะแนน 1-2 เซตสกอร์ 19-21 21-15 และ 12-21 บางคนอาจเห็นว่าเป็นเรื่องของโชคไม่ดีหรือความเครียดจากเวทีใหญ่ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอาจเป็นเพราะการเตรียมตัวไม่เพียงพอในด้านจิตวิทยา ซึ่งเป็นสิ่งที่นักกีฬาระดับโลกต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเหมือนกับที่เราเห็นในกีฬาอื่นๆ เช่นเทนนิสหรือว่ายน้ำโดยตัวยอ ห้างเช่นนักว่ายน้ำระดับโลกมักใช้การฝึกจิตเพื่อรับมือกับแรงกดดัน และนี่อาจเป็นบทเรียนสำหรับพิงค์ในการพัฒนาตนเองต่อไป ในส่วนของครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ผู้วางอันดับ 6 ของรายการและอันดับโลก 16 เธอก็ต้องตกรอบเช่นกันหลังจากแพ้ให้กับนีคาเดกดินดามาตยาปราติวีจากอินโดนีเซีย ซึ่งอยู่ที่อันดับโลก 92 ด้วยคะแนน 1-2 เซตสกอร์ 15-21 21-13 และ 21-23 ซึ่งทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ การแพ้อย่างน่าเสียดายนี้บอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของกีฬาแบดมินตัน บางคนอาจโต้แย้งว่าแม้จะเป็นมือท็อปแต่การพลาดเล็กน้อยก็สามารถพลิกผลได้เสมอ และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมแบดมินตันจึงน่าดูมาก เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ้นในเซตต่อไปเหมือนกับเรื่องราวชีวิตจริงที่เต็มไปด้วยอุปสรรคที่ไม่คาดคิดแต่ก็เป็นโอกาสในการเรียนรู้ มาถึงประเภทชายเดี่ยวที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป อิคคิว พณิชพล ธีรรัศกุล อันดับโลก 48 ได้พลิกสถานการณ์กลับมาชนะโมซากิ อุบาอิดิล่าจากอินโดนีเซียอันดับโลก 49 อย่างสุดมันด้วยคะแนน 2-1 เซตสกอร์ 17-21 21-19 และ 21-10 เข้าสู่รอบ 2 ได้สำเร็จและจะรอคู่ต่อสู้จากผู้ชนะระหว่างซูลี่หยางจากไชนีสไทเปอันดับโลก 38 หรือโจเทียนเฉินจากไต้หวันผู้วางอันดับ 2 ของรายการและอันดับโลก 9 ซึ่งการพลิกเกมแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้น เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของจิตใจและความสา มารถในการปรับตัวในช่วงเวลาทำร้าย ขณะที่กันตพลหวังเจริญอันดับโลก 56 ต้องยอมแพ้ให้กับเคนตะนิชิโมโตะจากญี่ปุ่น อันดับโลก 13 ด้วยคะแนน 0-2 เซตสกอร์ 13-21 และ 13-21 ซึ่งอาจเป็นตัวอย่างที่ดีในการอธิบายว่าอันดับโลกไม่ได้บอกทุกอย่างเสมอไป เพราะการเล่นจริงอาจได้รับอิทธิพลจากปัจจัยอื่นๆ เช่นสภาพร่างกาย หรือกลยุทธ์ในสนาม สำหรับประเภทชายคู่ของบาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ และลูคัส เอกรัตเวทเลอร์ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับทาคุมิโนมุระ และยูอิชิชิโมกามิจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นคู่มืออันดับโลก 33 ด้วยคะแนน 0-2 เซตสกอร์ 21-23 และ 14-21 ทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่าง การแข่งขันคู่มักขึ้นอยู่กับการประสานงานมากกว่าคนเดียว และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมไทย จึงยังต้องพัฒนาในด้านนี้เหมือนกับการเล่นฟุตบอลที่การรวมทีมเป็นกุญแจสำคัญแต่ก็มีเสียงโต้แย้งว่าการแพ้แบบนี้เป็นธรรมชาติในกีฬาและอาจนำไปสู่การเตรียมตัวที่ดีขึ้นสำหรับก่อ หาราแข่งขันในอนาคต สำหรับรอบที่ 2 จะเริ่มขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาไทย และแฟนๆ สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport 7 686 ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีในการเห็นนักกีฬาไทยต่อสู้ต่อไป แล้วคุณคิดอย่างไรกับผลงานครั้งนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการพลิกเกมของ อิคคิว เป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักกีฬารุ่นใหม่ หรือว่าคุณคิดว่าการแพ้ของบางคนบ่งบอกถึงปัญหาในระบบการฝึกฝนของไทย และที่น่าสนใจคือการที่นักกีฬาไทยมักโดดเด่นในเวทีโลกแต่ก็ยังมีช่องว่างกับยักษ์ใหญ่ เช่นจีน หรืออินโดนีเซียคุณเห็นจุดนี้เป็นโอกาสในการพัฒนาหรือเป็นอุปสรรคที่ยากจะก้าวข้าม มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะใครเห็นด้วยหรือเห็นต่างกับมุมมองเหล่านี้บ้าง